สวัสดีค่ะ สิ้นสุดการรอคอยนะคะสำหรับงานประกาศรางวัล วี เอ็ม เอ หรือ เอ็ม ที วี Video Music Award ที่งานนี้แฟนๆทั่วโลกต่างส่งกำลังใจ และร่วมโหวตให้กับ LISA ให้ช่วงชิงรางวัล Best K-pop ในปีนี้ เรียกได้ว่า LISA ทำให้แฟนๆตื่นเต้นได้ทุกโมเมนต์ของเธอ ทุกการเคลื่อนไหวของเธอถูกจับตามองจากสื่อทั่วโลก แค่เธอเดินเข้างานก็เรียกเสียงฮือฮาให้กับสื่อ พร้อมใจกันกดชัตเตอร์รัวๆ LISA เฉิดฉายในลุคสง่างามน่าค้นหา เธอเลือกใส่ชุดของมูแกลที่งานนี้ถูกออกแบบโดยคุณแคสซี่ Creative Director ของมูแกลที่ได้มาอัพ ไอ จี Story พร้อมแท็กถึง LISA อีกด้วย งานนี้ระดับ Creative Director มาคอมเมนต์เพิ่มความปังขนาดนี้ ต้องบอกเลยว่าน่าภาคภูมิใจอย่างที่สุด ซึ่งชุดที่ LISA สวมใส่ได้รับความสนใจอย่างมากมาย สื่อมีการแพลนกล้องให้เห็นชุดที่เธอสวมใส่แบบชัดๆ ตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยนะคะเพื่อนๆ คือเป๊ะปังมาก ด้วยความที่ชุดล้ำทันสมัยน่าค้นหา บวกกับสีของชุดที่เป็นครีมเงิน ตัดกับพรมดำของงาน วี เอ็ม เอ แล้วเวลาที่เธอถ่ายรูปตรง backdrop ส่งเสริมให้ LISA โดดเด่นขึ้นมามากๆ ความสวยสง่างามคือลอยมาเลยนะทุกคน การแต่งหน้าที่คุมโทนเข้ากับชุดเป็นอย่างดี คือรู้สึกละมุนมากเมื่อกล้องซูมไปใกล้ๆ LISA ทำการบ้านมาอย่างดีนะคะเพื่อนๆ เธอเลือกใส่ชุดสีครีมเงิน เนื่องจากภายในงานเป็นพรมสีดำ เรียกได้ว่าปีนี้ไม่พลาดเหมือนปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งตอนนั้นสาวๆ BLACKPINK เข้าร่วมงานประกาศรางวัล วี เอ็ม เอ คือชุดของสาวๆเป็นสีดำ ถึงแม้ว่าชุดของ LISA จะสวยงามมากๆในปีนั้น แต่ด้วยความที่เป็นสีดำทำให้ดูกลมกลืนไปหมด ซึ่งแอดก็ไม่มั่นใจนะคะว่าณตอนนั้นคือเธอยังอยู่กับค่ายเก่า แล้วความเป็น Korean ก็ชอบให้ใส่แต่สีขาวดำไงทุกคน แต่พอมาปีนี้จ้าเธอเฉิดฉายมากๆ กับลุคที่สามารถเนรมิตเองได้ดั่งใจ ด้วยชุดที่ไม่จำเป็นต้องใส่แบรนด์ LV ที่เธอเป็น House Ambassador ซะด้วยซ้ำ คืออารมณ์แบบถึงจะเป็น House Ambassador ของ LV แล้วไง ฉันสามารถหยิบจับแบรนด์ไหนมาสวมใส่ Create ลุคต่างๆ ได้ตามที่ใจต้องการ ยิ่งไปกว่าชุดแล้วนะคะเพื่อนๆ อีกหนึ่งสิ่งที่ต้องโฟกัส นั่นคือสร้อยคอบุลการีสร้อยงูที่พันรอบคอของ LISA ซึ่งเป็นการ Mix and Match ที่ยอดเยี่ยมเช่นเคย คือดูแล้วเข้ากับชุดนี้ของ LISA มากๆ คือมีความน่าค้นหาเข้าไปอีก ด้วยชุดที่มีผ้าคลุมผม ดูลึกลับ และสร้อยงูบนคอของ LISA ยังช่วยส่งเสริมความน่าค้นหาชวนหลงไหลเพิ่มขึ้นไปอีกเหนือสิ่งอื่นใดนะคะที่แอดเชื่อว่าแฟนๆและชาวเน็ตทั่วโลก รวมไปถึงสื่อมวลชนต้องโฟกัสความงดงามแบบไร้ที่ติ และลงตัวที่สุดสำหรับสรีระร่างกายของ LISA ซึ่งเมื่อเวลาเธอใส่ชุดนี้ oh my god หุ่น LISA ดีมากนะคะทุกคน perfect มากๆ เอวเป็นเอว สะโพกเป็นสะโพก คือสวยงามมาก body ร่างกายแบบนี้ใส่ชุดไหนก็สวยก็เลิศ ยิ่งเป็นชุดสไตล์นี้ที่เน้นความงดงามของรูปร่างสรีระร่างกายด้วยแล้ว LISA กินขาดคือเกินไปมากกับความ perfect ของ body เธอ ทุกย่างก้าวเวลาที่เธอเดินประดุจนางพญา คือมีความสวยสง่างาม ในขณะที่แอบมีความลึกลับน่าค้นหามีเสน่ห์เย้ายวนใจ แต่พอเวลาในช่วงที่ผู้ดำเนินรายการสัมภาษณ์นะคะ เธอกลับแสดงออกถึงความเป็นตัวเองมากที่สุด คือความน่ารักนุบนิบฉบับ LISA กับเสียงหวานๆที่ฟังแล้วบอกเลยว่า ใครได้ยินเสียงนี้ต้องใจอ่อนยวบละลายให้กับเสียงของเธอ และครั้งนี้นะคะแอร์รู้สึกว่า LISA แสดงออกถึงความมั่นใจเพิ่มมากขึ้น เธอเก่งมากๆในระดับเวทีโลก และความทรงอิทธิพลของเธอยังไม่มีขีดจำกัดอีกเช่นเคย เธอกลายเป็นคนดังที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในงานประกาศรางวัล เอ็ม ที วี Video Music Award ด้วยการถูกพูดถึงทั่วโลกมากกว่า สามสิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ เธอยังคงสร้างปรากฏการณ์สั่นสะเทือนโซเชียลมีเดียระดับโลกทุกครั้ง เมื่อเธอเข้าร่วมงาน ในขณะที่เหล่าบรรดาแฟนคลับของเธอ ต่างปลาบปลื้มใจปลื้มปริ่มมากๆ ที่ได้เห็นการกลับมาบนเวที วี เอ็ม เอ อีกครั้งของ LISA ในขณะที่แฟนๆทั่วโลกต่างรอลุ้นอย่างใจจดใจจ่อกับรางวัล Best K-pop ที่กำลังจะประกาศผลในไม่ช้า โดยภายในงานก็มีการประกาศผลรางวัลอื่นๆ ในขณะที่ซาบรีนาเพื่อนของเธอได้รับรางวัล LISA น่ารักมากๆเลยนะคะ เธอแสดงความ support ซาบรีนาด้วยการตบมือและยิ้มแก้มแทบปริยินดีไปกับเพื่อนของเธอที่ได้รับรางวัลด้วย และเวลาแห่งการรอคอยและความภาคภูมิใจก็มาถึงอีกครั้ง เมื่อ LISA ได้รับรางวัล Best K-pop มาครอบครองอีกครั้ง ในงานประกาศรางวัล เอ็ม ที วี Video Music Award คือต้องบอกเลยว่ายังรู้สึกขนลุกและปลื้มปริ่มใจมากๆ เหมือนครั้งแรกที่ LISA ได้รับรางวัล เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง นะทุกคน วินาทีที่ LISA เดินไปรับรางวัล และกล่าวความในใจขอบคุณแฟนๆ คือแอดเชื่อว่า LiLli น้ำตาแตกแน่ๆ นี่เป็นอีกหนึ่งครั้งที่ LISA สามารถชนะรางวัล Best K-pop และลมใต้ปีกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือ LiLli ที่ต้องบอกเลยว่าทำงานหนักกันมากๆ ร่วมกันโหวตให้กับ LISA อย่างไม่มีเหน็ดเหนื่อย จนกระทั่งวินาทีสุดท้ายทำให้ LISA ได้รับรางวัล Best K-pop จากเพลง Rockstar บนเวที เอ็ม ที วี Video Music Award มาครอบครองได้สำเร็จ โดยในครั้งนี้ต้องบอกเพื่อนๆนะคะว่าเป็นครั้งที่พิเศษมากๆ เพราะเธอได้รับรางวัลในฐานะศิลปินเดี่ยวกับเพลง Rockstar ที่เธอไม่ได้อยู่ในเกิร์ลกรุ๊ปอย่าง Blackpink อีกต่อไป และแน่นอนว่าไม่ใช่ LISA BLACKPINK แต่เป็น LISA LALISA ที่ได้รับรางวัลในฐานะศิลปินเดี่ยวเต็มตัว และแอดจะขอพาเพื่อนๆไปย้อนดูสถิติของรางวัล Best K-pop กันสักหน่อยนะคะ โดยในปี สองพั พันสิบเก้า รางวัล Best K-pop เป็นของ บี ที เอส โดย บี ที เอส ได้รับรางวัล Best K-pop ถึง สาม ปีติดต่อกัน นั่นคือปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ และ สองพันยี่สิบเอ็ด จนกระทั่งเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง เป็นปีที่สร้างปรากฏการณ์ให้กับ LILLI และ Blink ภาคภูมิใจ เมื่อ LISA ได้รับรางวัล Best K-pop มาครอบครองได้สำเร็จในเพลง LALISA ซึ่งเป็นอัลบั้มโซโล่เดี่ยวของเธอ ตอนที่เธอยังอยู่กับค่ายเก่าอย่าง วาย จี Entertainment และเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม วง Stray Kids ได้รับรางวัล Best K-pop จากงาน เอ็ม ที วี Video Music Award ไปครอบครอง พอมาถึงปีนี้นะคะเพื่อนๆ LISA ได้ออกโซโล่เดี่ยวของเธออีกครั้งกับเพลง Rockstar ที่เธอได้ร่วมงานกับ RCA Record ซึ่งเป็นค่ายเพลงฝั่งอินเตอร์ โดยร่วมงานกันระหว่างบริษัท LLOUD ซึ่งเป็นบริษัทของ LISA เอง โดยทั้งสองบริษัทได้ทำงานร่วมกันจนเกิดเป็นเพลง Rockstar ที่มีชื่อเสียง โด่งดังและกลายเป็นไวรัลเพลงฮิตติดชาร์ตไปทั่วโลก LISA ยังคงเป็นศิลปินที่มีความสามารถเสมอ ศักยภาพของเธอไม่มีที่สิ้นสุด เธอสามารถทำให้แฟนๆทั่วโลกได้เห็นถึงการพัฒนาของเธอ ในแต่ละครั้งที่เธอปล่อยผลงานเพลงออกมาให้แฟนๆได้เห็น โดยงานนี้ต้องยอมรับจริงๆนะคะว่าเพลง Rockstar ของ LISA เป็นเพลงที่ประสบความสำเร็จอย่างถล่มทลาย และมีโอกาสเข้าชิงรางวัลจากทาง วี เอ็ม เอ ถึง สี่ รางวัลด้วยกัน นั่นจึงส่งผลให้เธอขึ้นเป็นศิลปินเดี่ยวคนแรกในประวัติศาสตร์ ที่สามารถคว้ารางวัล Best K-pop ได้ถึง สอง ครั้งติดต่อกัน แล้วดูสีหน้าและแววตาของ LISA สิคะเพื่อนๆ เวลาที่เธอได้รับรางวัล คือรับรู้ได้ถึงความสุข ความภาคภูมิใจ เธอเป็นศิลปินที่ทำงานหนักมากๆ ทุ่มเทให้กับงานเต็มที่เสมอ และรางวัล Best K-pop เป็นสิ่งที่การันตีได้เป็นอย่างดี ถึงผลงานของเธอ และความทรงพลังของ LISA ที่เรียกได้ว่ายังคงมีมากมายมหาศาล แอดเชื่อว่าทุกคนคงรู้สึกปลื้มปริ่มและภาคภูมิใจในตัว LISA มากๆ แอดก็อัปเดตข่าวสารมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง เพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไรบ้างก็มาคอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนี้ อย่าลืมกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วย สำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ